ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแปลงไฟล์ PDF นะครับ เป็น Word นะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีไฟล์ PDF อยู่นะครับ ไฟล์เอกสารนะครับ ต้องการแปลงเป็น Word นะครับ ไฟล์ Word นะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแปลงไฟล์ PDF นะครับ ไปเป็น Word นะครับสำหรับท่านใดนะครับที่มีตัวไฟล์เอกสารนะครับ PDF นะครับ แล้วก็ต้องการแปลงไปเป็น Word นะครับ วันนี้ผมมีวิธีง่ายๆเลยนะครับ โดยใช้ตัวนี้นะครับ ตัวเว็บไซต์ของไอตัว Adobe เขานะครับเนี่ย Adobe Convert PDF to Word นะครับสำหรับวิธีการนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์นะครับ ลิงก์ตัวเว็บไซต์นี้ไว้ข้างใต้คลิปนะครับ วิธีการไม่ยากเลยนะครับ ก็ drag and drop นะครับ PDF file to use or PDF to Microsoft Word Converter นะครับ คุณมาคลิกที่คำว่า select file นะครับ แล้วคุณก็ไปเลือกไฟล์ตัว PDF มานะครับคุณเลือกมาใส่นะครับ เนี่ยคุณเลือกมาอย่างเงี้ยนะครับ ตัวโปรแกรมเขานะครับ เขาก็จะทำการแปลงไฟล์ให้นะครับ รอจนครบ 100% เดี๋ยวรอสักครู่นะครับคราวนี้นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยดีแล้วนะครับ เขาจะมีคำว่า Welcome to Acrobat นะครับ ในชื่อท้ายนี่คือชื่อผมนะ ชื่อผม ชื่อช่องผมนะครับ จะมีหน้านี้ขึ้นมานะครับ ก็ต่อเมื่อคุณต้องล็อกอินนะครับ ด้วยบัญชีตัว Google นะครับ ให้คุณล็อกอินไม่ยาก เขาไม่ได้ใส่รหัสผ่านอะไรไปนะครับ เพราะว่าตัว Google Chrome คุณล็อกอินด้วยบัญชีอยู่แล้วนะครับ บัญชีตัวGmail คุณนะครับ คุณก็ล็อกอินอยู่แล้ว คุณก็คลิกที่ล็อกอินด้วยตัว Google Chrome นะครับ หรือว่าคุณจะล็อกอินด้วยบัญชีของตัว Adobe เขาก็ได้เหมือนกันนะครับ ในที่นี้ผมล็อกอินด้วยตัวบัญชีในตัว Google นะครับ พอเสร็จแล้วเจอหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ให้คุณคลิกที่คำว่าดาวน์โหลด นะเขาจะถามหาที่จัดเก็บนะครับ คุณก็โอเคจัดเก็บเซฟ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับวิธีการแปลงไฟล์ ตัว PDF นะครับ ไปเป็น Word นะครับ ด้วยตัว Adobe นะครับ Adobe ในเว็บไซต์ Adobe นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ข้างใต้คลิปนะครับ ครับยังไงถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับ